柱だっけ？その煉獄さん。顔とかちゃんとわかるのか？
เสาหลักใช่ปะ คุณเรนโงคุนั่นน่ะ รู้จักหน้ากันหรือเปล่า
あの人が炎柱？
うまい。
うん。ただの食いしん坊じゃなくて？
うまい。
うん。
คนคนนั้นคือเสาหลักเพลิงเหรอ
อร่อย
อืม ไม่ใช่คนตะกละเฉยๆใช่ไหม
อร่อย
อืม
割れるだろガラス！少しは落ち着けよ！
เดี๋ยวกระจกก็แตกหรอก นายน่ะหัดอยู่นิ่งๆหน่อยเซ่
置いていくなよ！
อย่าทิ้งผมไว้สิ
何ですかあれ、長い手長いんですけど。
นั่นมันอะไรอะยาวมาก มือยาวมากเลยอะค่ะ
雷の呼吸。一の型。霹靂一閃。六連。禰豆子ちゃんは、俺が守る。守る。
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด หกครั้งต่อเนื่อง ผมจะปกป้อง เนสโกะจังเอง ปกป้อง ปก